สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็ จะพาเพื่อนๆมาชมโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ มาเริ่มกันที่สถานีคลองบ้านม้านะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นการก่อสร้างจุดจอดแล้วจอดนะครับ ตรงนั้นก็จะทำเป็นอาคาร สิบ ชั้น จอดรถได้ หนึ่งพันสองร้อย คันนะครับ สำหรับสถานีคลองบ้านม้านะครับ ก็เป็นสถานีใต้ดินนะตอนนี้มีความคืบหน้านะครับ ก็อยู่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้ารวมนะครับ ทั้งโครงการนะ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นข้อมูล เมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดเริ่มต้นโครงการนะครับ ก็อยู่ตรงสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ตรงนั้นก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับ แล้วก็วิ่งไปทางถนนพระรามเก้าเข้าถนนรามคำแหงนะครับ จนไปถึงสถานีคลองบ้านม้านะครับ ก็ตั้งแต่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ไปถึงคลองบ้านม้าก็เป็นสถานีใต้ดินนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นยกระดับขึ้นไปที่สถานีสัมมกรนะครับ จนไปถึง สถานีสุวินทวงศ์นะครับ ก็มีสถานีใต้ดิน สิบ สถานี แล้วก็สถานียกระดับอีก เจ็ด สถานี ระยะทางนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด ทางขึ้นนะครับ ไปสถานียกระดับนะครับ ไปที่สถานีสัมมกร นะครับ ตรงนี้ก็ก็สร้าง มีหลังคานะครับ ก่อนจะขึ้นไปนะครับ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป บริเวณนี้ก็เป็น ประมาณซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่ นะครับ รถด้านขวานี่ก็จะมุ่งหน้าไปลำสาลี ส่วนด้านซ้ายก็ไปมีนบุรีนะครับ วันนี้ไม่มีคนงานนะครับ เนื่องจากว่าก็น่าจะหยุดกันนะครับ ใกล้ๆปีใหม่แล้วนะ ผมไปทำคลิปนี้ใกล้ปีใหม่นะครับ ประมาณวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ก็เป็นด้านกลับกันนะครับอันนี้ผมหันหน้าไปทาง รถก็วิ่งไปลำสาลีนะครับด้านซ้ายนะวิ่งไปลำสาลีตอนนี้เขาก็มีการขุดเจาะนะครับ จากสถานีคลองบ้านม้านะครับไปถึงสถานีลำสาลีแล้วนะ ตอนนี้ก็ทะลุไปถึงแล้วนะครับ ประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาก็จะเจาะไปถึงสถานีรามคำแหงสามสิบสี่นะครับหรือว่าสถานีหัวหมากเดิม การจราจรนะคล่องตัวนะครับ หลายที่นะครับก็มีการหยุดงานกันไปแล้วนะ ก็มีการเดินทางกลับ บางท่านก็อาจจะมีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็ไปเยี่ยมญาติกันนะแล้วค่อยกลับมาทำงานนะครับรถก็เลยว่างๆสักหน่อยหนึ่งช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นปกตินะครับถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็ติดหนักเหมือนกันนะตรงจุดนี้นะครับหน้าหน้าพาซิโอเนี่ยนะจุดก่อสร้างของ สถานีคลองบ้านม้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นใกล้ๆกับซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยหก รถวิ่งไปนี่เป็นฝั่งขาเข้านะครับวิ่งไปลำสาลีนะเดี๋ยวผมก็ขยับให้ดูหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เขาขึ้นไง นะครับยกระดับขึ้นไปสถานีสัมภากรนะครับก็มี หลังคาด้านบนนะครับ ครับก็ขยับมาถึงซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยแปด ก็จะเห็นว่ายาวนะครับสร้างนะครับเป็น หลังคายาวประมาณสักสามร้อยเมตรได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ฟิตเนสนะครับตรงนี้ ก็มีรถก็เข้าออกออกตลอดนะครับด้านหน้าเขาก็มีการปลูกต้นไม้ ก็นำมาฝากกันนะครับ สถานีคลองบ้านม้านะ ยังไงนะครับ ปีนี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาดูความคืบหน้ากันนะขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม แล้วก็ขอบคุณพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดสมัครเข้ามา ยังไงแล้วผมมีคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งบางครั้งไม่สามารถจะนำลงให้ชมตามปกติได้นะครับ เนื่องจากติดปัญหาหลายอย่างนะ ก็จะนำให้เพื่อนๆที่กดสมัครเข้ามาได้ชมกัน โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ